ครับผมสวัสดีครับผมวรพลเจนเกีเกยรติครับวันนี้ครับผมจะมาปฏิบัติการและจะเป็นผู้ลองใช้สินค้าและท้าพิสูจน์กันเลยครับตัวผมเองครับไซส์ของผมจะลงไซส์ของผมอยู่ผมมีไซส์เอลนะครับส6นิ้วน้าหนัก78กิโลต่อไปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณ์ตัวใหม่ก็คือตัวพวบคุณน้ำหนักของชื่อว่า F4 ครับ ทำไมผมต้องทานน้ำหนักครับลดน้ำหนักเพราะตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นผู้ใช้สินค้าเองครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะใช้สินค้าแล้วจะมาวัดรอบเอวให้ทุกท่านดูครับว่าผมเนี่ยรอบเอวเนี่ยจะลดจริงไหมน้ำหนักจะลดจริงไหมวันนี้ครับเป็นวันที่หนึ่งครับเป็นวันแรกที่จะลองกิน F4 e แล้วก็จะปฏิบัติาให้ดูครับว่าน้ำหนักจะลดจริงหรือไม่ รอบเอว36ครับน้ำหนัก7.8โลครับแล้วมาท้าที่สุดกันว่าจะลงจริงหรือไม่จริงลองติดตามดูนะครับแล้วก็เพื่อนๆครับอย่าลืมกดช่องติดตามใน YouTube ครับแล้วจะได้อัปเดตเรื่องการลดนหนังคนนี้ใช้ไ,ได้หมดจริงไหมแค่นี้ครับ